ยี่สิบ ธันวาคม ห้าเจ็ด นี้ เตรียมตัวพบกับ Mitsubishi Triton ใหม่ ในงาน All New Mitsubishi Triton Day นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ของรถกระบะแห่งอนาคต Mitsubishi Triton เปลี่ยนทุกความเชื่อ ยี่สิบ ธันวาคม ห้าเจ็ด นี้ mitsu สระบุรี จรูนรัตน์จัดเต็ม อาหารเครื่องดื่ม ฟรีตลอดงาน พร้อมร่วมลุ้นรับของรางวัลมูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาท เพียงท่านลงทะเบียนรับของที่ระลึกฟรี และร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมาย ในงาน All New Mitsubishi Triton Day งานนี้พบและสัมผัสกับศิลปินที่คุณชื่นชอบ พันธ์วรกาศ เชื่อในดีไซน์สปอร์ตที่เป็นเอกลักษณ์ เชื่อในช่วงล่างที่แกร่งเหนือชั้น พร้อมลุยทุกเส้นทาง ยี่สิบ ธันวาคม ห้าเจ็ด นี้ พบกันในงาน All New Mitsubishi Triton Day เปลี่ยนทุกความเชื่อที่โชว์รูม Mitsubishi สระบุรี จรูนรัตน์ ยี่สิบ ธันวาคม ห้าเจ็ด นี้ ตลอดทั้งวัน